ตำรวจท่องเที่ยวจังหวัดตราดมาส่งกลับวัด นะหลังจากที่ได้ไปสนทนาธรรมกันแล้วก็ได้ไปให้ข้อคิดในการดำเนินชีวิตว่า บางทีบุญก็อย่าไปนึกถึงว่าจะต้องไปวัดอย่างเดียวนะเราก็ประกอบอาชีพทำหน้าที่ของเราไปก็เป็นการสร้างบุญตั้งเจตนาให้ดีแล้วกันว่าเราจะเป็นผู้ปกป้อง จะเป็นผู้ปกป้อง ไม่เป็นผู้ทำลาย นะก็บอกว่าเนี่ยข่าวพระกับข่าวตำรวจมักจะมาใกล้ๆกันนะเดี๋ยวมีข่าวพระเสียๆก็ข่าวตำรวจไม่ดีก็มาแล้ว <laughs> นะมักจะมาคู่กันแต่ตอนที่เราทำความดีคนมักไม่ค่อยเห็น ก็อย่าไปน้อยใจนะโยมนะ บางทีการทำงานก็อึดอัดใจหมดแหละนายก็สั่งลูกน้องลงมาไล่บี้จะเอาให้ได้ ลูกน้องก็ถามเจ้านายขึ้นมาจะเอายังไง นะเราเป็นคนกลางเนี่ยเล็กก็เล็กไม่จริงใหญ่ก็ใหญ่ไม่จริงก็อึดอัดเหมือนกันนะ งั้นบางทีคนก็มองมองไม่ดีไปแล้วนะเกี่ยวกับตำรวจนะเห็นตำรวจมาก็เอาละตำรวจไม่ดีคือบางทีมันถูกปลูกฝังมาตั้งแต่เด็ก นะเด็กเล็กๆร้องไห้ทำไมเราเด็กๆนะหยุดร้องนะไม่หยุดนี่ตำรวจจับนะเอาตำรวจผิดอีกแล้ว นะหยุดร้องนะไม่หยุดเดี๋ยวพระจับใส่ย่ามนะอย่าไปเดินใกล้พระนะบาปเอาพระเลยกลายเป็นตัวบาปไปซะอย่างนั้น งั้นก็เลยบอกว่าเนี่ยทำบุญไป ทุกคน นะหวังพึ่งตำรวจตำรวจก็ต้องเป็นที่พึ่งจริงๆเป็นที่พึ่งจริงๆเอาประชาชนเป็นหลักก่อนช่วยเหลือประชาชน นะเพราะว่าเนี่ยนักท่องเที่ยวมาเนี่ยมันเหมือนกับเราไปต่างประเทศเราไม่มีที่พึ่งอะไรเลยนะเรานึกถึงแต่ฝ่ายความมั่นคงของเขาว่าเราไปประเทศเขาเราไม่รู้จักใคร จะมีฝ่ายความมั่นคงมาคอย support คอยช่วยเหลือเรายังไงบ้างหรือเปล่างั้นโยมได้บุญเยอะ standby ใจตัวเองไว้ว่าเราจะช่วยเราจะช่วยเราจะช่วยเนี่ยได้บุญได้บุญในทุกๆขณะที่เราตั้งใจว่าเรา คอยจะช่วยเหลือเขา งั้นก็ทำงานไปนะโยมแล้วก็ทำบุญไปด้วยพิทักษ์สันติของราษฎรนะโยม ให้สมกับคำที่ว่าผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ นะช่วยเหลือกันไป นะโยมช่วย เขาเขาก็ช่วยโยมก็ช่วยช่วยกันไป นะเราเป็นคนเหมือนกัน ดูแลหัวใจกันให้ดีนะโยมนะ